คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำ noise reduction กันนะครับ สวัสดีครับ ผมพีทจาก iPitch Channel นะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ใช้ตัวมือถือในการถ่ายตัวคลิปนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาที่แสงมันน้อยเนี่ยแล้วยิ่งเซ็นเซอร์กล้องของเราเนี่ยมันขนาดเล็กนะครับ มันก็จะทำให้เกิด noise ที่เป็นเม็ดจุดๆๆแบบอย่างนี้นะครับ เป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขของมันนะครับ ก็คือการใช้เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า noise reduction นะครับ โดยที่ตัวโปรแกรม Final Cut เองเนี่ยมันก็มีแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยก็มีตัวของ Pixel Studio นะครับ ผมก็เลยจะลองเอามาใช้ดูนะครับ ว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะครับผมไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาที่หน้าจอนะครับ ผมขอเอาตัวคลิปนี้มาเลยนะครับ คือตัวนี้นะผมถ่ายด้วยกล้องมือถือผมเองนะครับ เป็นกล้องหน้านะ ตอนนี้ก็คือกลางคืนแล้ว แล้วผมก็เปิดแค่ไฟตัวเดียวนะครับ ส่องมาที่หน้าผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็จะเห็นตัว พิกเซลตัวเม็ดมันแล้วกันนะ ตรงนี้นะ นี่นะ ยิ่งตรงแถวแถวตรงผ้าม่านของผมนะครับ มันจะแบบมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเต็มไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยตัว Final Cut นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะทำการลบ noise มันออกนะครับ เราก็ไปแถบ Effect ตรงนี้นะ พิมพ์คำว่า noise นะครับ นี่นะ มันก็จะมี noise reduction อันนี้นะ โอเค อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะขอเปิดอีกอันหนึ่งที่ผมใส่ตัว noise reduction ไว้นะ ผมก็ทำการเลื่อนนะ เลื่อนตัวคลิปเนี่ยออกมานิดนึงนะ เพื่อมาดูตรงจุดที่เราจะทำ noise reduction นะครับ แล้วเราก็คลิกตรงนี้นะ ผมลากมาใส่เลยนั่นแหละนะ แล้วผมลากมาใส่แล้วนะครับ ทีนี้ก็กดไปตรง maximum อันนี้นะ แล้วก็ sharpness เนี่ยก็เลือกเป็น medium ก็ได้นะครับ เครื่องมันก็จะโหลดนิดนึงนะ ทีนี้เรามาดูนะในหน้าจอเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ export ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็ไปที่ไฟล์ไอ้ตัวนี้ตัวคลิปของผมเนี่ยยาวแค่ 4 วินะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะว่าปัญหาเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ มันเป็นวิธีการ export เนี่ยคืออันนี้เนี่ย มันนานมาก ผมลองมาละ อันนี้นะ โอเค เป็นเวอร์ชัน1นะครับ V1 กดเซฟไปเลย นี่นะเพื่อนมาดูกดตรงนี้นะ ตอนนี้ 10:50 นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ ความนานของมันเนี่ยมันแบบ นานโคตรต้องบอกอย่างนี้ ซึ่งจริงๆเรามันก็ขึ้นกับ CPU ของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมจะขอแบบเร่งความเร็วไปนะครับ ว่าดูว่ามันจะทำงาน มันจะ render นานขนาดไหนนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 3 นาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งเราก็ไปดูกันนะ ไฟล์มันก็จะประมาณนี้นะ 4 วิ ก็มีความแตกต่างเยอะอยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะ มองบนกันเลยทีเดียว นานมากนะ แต่ก็โอเคนะ ผมว่ามันก็ใช้ได้เลยนะ ทีนี้นะครับ ผมก็ลองเอาของตัว Pixel Film Studio นะครับ ก็มีทั้ง Simple Denoise นะครับ แล้วก็ตัว Denoise Shadow นะครับ ซึ่งผมลองทั้งหมดเลยนะ โอเค แล้วก็ปิดของ Noise Reduction ของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น Simple Denoise นะครับ ซึ่งพอเราดูในหน้าจอเนาะ มันก็จะมีความเบลอเล็กๆนะ เห็นไหมครับ เพื่อนลองสังเกตตรงนี้ดูนะ นี่นะ กดปึ้ง มันก็จะมีความมัวเล็กๆนะครับ ก็ผมเข้าใจว่าวิธีการทำ noise reduction เนี่ยจริงๆก็คือการทำให้มันแบบมีความมัวๆขึ้นนะครับทำให้เม็ดพิกเซลเนี่ย มันจากที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยก็คล้ายๆมันมีความ blend ของเม็ดประมาณนี้แหละนะ มันก็ทำให้ดูกลืนๆขึ้นประมาณนี้นะ ซึ่งเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะ noise level อะไรตรงนี้นะ แล้วก็ปรับ sharp ปรับอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็ ผมก็ปรับ noise level เต็ม max เลยนะ เพราะว่าเม็ดสีของผมเนี่ย แบบ แทบจะละเอียดเลยนะ หมายถึงว่ามี noise เยอะมากนะ โอเค ลองมากดดูนะ กดแชร์ออกมาเลย โอเค กด next นะครับ ผมก็จะเซฟเป็น v2 นะครับ ตึ้ง โอเค อันนี้นะ 10:55 นะ โอ้โห อย่างไวอ่ะ เห็นไหมครับ ปึ้ง ปึ้ง render จริงๆแล้วความเร็วความช้าเนี่ยมันก็ขึ้นกับ CPU ของแต่ละคนด้วยนะครับ ซึ่งผมว่า CPU ผมก็ไม่ได้อืดมากนะ โอเค มาดู V2 กันนะ เปิดขึ้นมาโอ้หน้ายังเบลอ ก็ดีขึ้นนะ แต่ว่าก็ ดีแบบเบลอๆแล้วกันนะ อันนี้นะ โอเค ทีนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะ ก็คือเป็น Denoise Shadow อันนี้นะครับ แล้วก็ลากมาวางในนี้เลยนะ ผมวางมาเรียบร้อยนะครับ ขอปิดอันนี้ก่อน เปิด Denoise Shadow นะครับ มันก็มีความเบลอๆแล้วแหละนะ เห็นไหมครับ นี่นะ ก็ดูที่เดิมนะ ตรงด้านนี้นะ กดเปิดปึ้ง มันก็เบลอขึ้นนะครับ แต่ข้อดีของอันนี้นะ ของ Denoise Shadow นี้นะ มันสามารถเปิด นี่ Isolate Effect Isolate Effect ก็คือเหมือนตรงจุดไหนจะไม่ให้มันมีเอฟเฟกประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งก็ขึ้นกับการปรับแต่งของเรานะครับ คือมันดีกว่าไอตัว Simple Denoise อยู่ตรงที่ว่า Simple Denoise เนี่ยมันจะมีแค่ Noise Level กับ Sharpness 2 อันนี้เนาะ แต่อันนี้มันเหมือนมีการ select ได้นะครับว่าตัว ตรงไหนเนี่ยจะเอาให้แบบว่า มีตัว denoise เกิดขึ้นประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะ Luma Roll Off ไอ้ตรงนี้นะ เพื่อว่าจะ select ว่าตรงไหนเนี่ยจะให้มีเอฟเฟกนะครับ ถ้าตรงไหนเป็นดำๆเนี่ยมันก็จะไม่มีเอฟเฟกประมาณนี้นะ นี่นะ เราก็อาจจะมาปรับตรง Shrink Expand หรือว่าตรง Fill Hole อะไรตรงนี้นะครับ เพื่อบอกให้ตัว โปรแกรมมันรู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นที่มืดที่มันมี noise นะอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ปรับแต่งนี่นะ ผมก็ ใช้ นี่นะ เดี๋ยวเราลองมาซูมตรงนี้ดูนะ ผมก็ noise level เนี่ยผมดันเต็มที่เลยนะ กะว่าให้มันแบบเนียนเลยนะ อ่ะ sharpness ก็ขอดันขึ้นมาหน่อยๆนะครับ ทีนี้นะ ผมขอปิด isolate effect ออกนะครับ แล้วก็ นี่นะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนี้นะ พอเราไม่มีเอฟเฟกเนี่ย หน้าผมก็ยังเหมือนเดิมเนาะ พอใส่เอฟเฟกเข้าไปหน้าก็ยังเหมือนเดิมนึกออกไหมมันก็คือตรงบริเวณโซนสว่างเนี่ย มันก็ไม่ได้ถูก ใส่เอฟเฟกประมาณนี้แหละนะ ก็คือตรงเนี้ยตรงดำๆถ้าเกิดเราเปิด isolate effect ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ก็ โอ้ย เครื่องอืดแล้วครับ กดแชร์แล้วนะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ไฟล์ โอเค กดมาคลิกตรงไทม์ไลน์ก่อนนะ แล้วก็กดแชร์ master file กด next แล้วก็เป็น v3 นะครับ โอเค กด save ไปเลย มาดูนะว่าเร็วขนาดไหน อันนี้ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะครับ ก็ export ออกมาได้เร็วมากนะครับ มาดูกันนะว่าคุณภาพมันขนาดไหนเนาะ แต่ผมให้ผมเดานะ น่าจะคล้ายๆอันเดิม ก็คือคล้ายๆอัน V2 นะครับ แต่ก็ดูดีขึ้นนะ เนี่ยนะ ตรงเม็ดน้อยเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวขอลองเทียบกับ V1 ก่อนนะ V1 คืออันนี้ นี่ คลิปอันนี้นะ ผมมองว่าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดให้มองแบบว่า ทำไงเดียว อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน นี่นะ อันนี้ของ V1 นะ นี่เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ของ Original นะครับ นี่ อันนี้ก็ดีขึ้นนะ สรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้ตัวของโปรแกรมที่ให้มานะครับ มันก็ทำได้ดีมากนะ ผมมองว่าแบบมันกริบกว่าวิธีอื่นๆ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดว่าเรามี CPU ที่แบบมันไม่ได้แรงอะไรเงี้ยเนาะ ก็อาจจะ render ช้ามาก ต้องบอกงี้เลยนะ ขนาดไฟล์แค่ 4 วินะครับ ผม Export ออกมาเป็นแบบ Full HD เนี่ย ก็กินเวลาประมาณ 3 นาทีกว่า ผมว่ามันก็นานเกินไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเวลาเนี่ย แล้วก็ต้องการงานกริบๆ ผมว่าก็ใช้ตัว Denoise ที่เป็นของตัวโปรแกรม Final Cut เองเนี่ย ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ Noise Reduction เนาะไม่ใช่ Denoise แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบ render แบบเร็วๆนะครับ แล้วก็ไฟล์มันดีขึ้นนะ หรือว่า noise มันไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ถ้าเกิดจะใช้ปลั๊กอินเสริมเนี่ย ก็ผมว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้เรา Export หรือกดแชร์ออกมาเนี่ย ใช้เวลาน้อยมากๆเลยครับ ก็คือ 4 วิเนี่ย render อยู่ประมาณสัก 15 วิประมาณนี้แหละ ก็เสร็จเลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นไอเดียแล้วกันนะครับว่าตัว noise reduction ของตัวโปรแกรม Final Cut เนี่ยมันมีวิธีไหนบ้างนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของปลั๊กอินแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม